นี่จ้าพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาปลูกหอมเลยจ้า นี่จ้า หอมเลยเฮาปลูก เฮาขยายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาจะได้มีพันธุ์ไว้กินตลอดต่อเนื่องนะจ้าพี่น้อง นี่กะถอนขึ้นมา ถอนมาเพื่อเฮาจะไปแบ่งแยก ไปตัดฮากทำความสะอาดนะพี่น้อง นี่ กะถอนไปนี่ล่ะ นี่ งามบ่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาตัดแต่งเพิ่นนะ ตัดฮากเพื่อหยังพี่น้องฮู้บ่ เพื่อมันจะได้เกิดสร้างฮากใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าเฮาปลูกสามต้น สองต้นพี่น้อง บัดนี้ออกเป็น 10 พุ้นเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องมาแบ่งออกแยกออกนะจ๊ะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็อยากได้ก็มาเอาไปปลูกเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ได้แพงนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ เวลานะเฮาก็ตัดปลายเพิ่นออกนะ นี่จ้ะ เวลาปลูกก็จะแตกขึ้นใหม่คือเก่าพี่น้อง เฮาก็แต่งออก เฮาแกะออกนะว่า จะประมาณสองต้น อย่างไรก็สามนะคะเนาะ อย่างไรก็สามต้น เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ดูนี่ก่อน นี่จ้ะพี่น้อง เวลาพี่น้องก็เอาไปปลูกนะจ๊ะ นี่ เฮาก็เฮ็ดไว้นะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็มาลงแปลงได้บัดนี้ นี่ แปลงก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาเฟืองมากบนะจ๊ะ เพื่อเฮาคุมความชื้นนะพี่น้อง โดนไปเฟืองนี่ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ เฮ็ดแปลงยาวเลยจ้ะ เฮาปลูกไปเนาะ แปลงหนึ่งประมาณหกแถวถึงเจ็ดแถวพี่น้อง แต่ความยาวก็ยาวค่ะ ยาวหลายอยู่ นี่ เพราะเนื้อที่เฮากว้างนะจ๊ะ ก็เลยได้เฮ็ดยาวนะพี่น้อง ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่เฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไม้สักเพื่อเฮาได้ปลูกง่าย ปลูกไป เพื่อได้กิน เพื่อได้ขยายพันธุ์ หรือว่าเฮาจะเอาไว้จำหน่ายก็ได้เด้พี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ เสร็จแล้วค่ะ เป็นว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สนใจก็มาเด้อค่ะเด้อ ได้แบ่ง มีพอแบ่งปันอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ปลูกหอมเลยเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็หดน้ำ เดี๋ยวเพิ่นก็งามบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง